กิตติสิงหาปัดผู้ประกาศข่าวรายการข่าวสามมิติ อลงกรณ์เหมือนดาวบรรณาธิการรายการข่าวสามมิติ มนตรีอุดมพงศ์ผู้สื่อข่าวจากรายการข่าวสามมิติ และประวีณมัยบ่ายคล้อย หัวหน้าผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส มารวมตัวกันเพื่อเป็นวิทยากรพิเศษให้กับการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพและทักษะด้านการผลิตข่าวและผลิตรายการเชิงสาระภายใต้โครงการคนสร้างสื่อสื่อสร้างสุข ที่ทางสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทย ได้ร่วมมือกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ หรือสสส ผนึกกำลังจัดการอบรมขึ้น โดยมีนายสุรพล ศรีประเสริฐ นายกสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทย ร่วมกับคณะกรรมการสสส เป็นประธานเปิดงาน และกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมการอบรม ที่เดินทางมาจากเคเบิลทั่วประเทศไทยกว่า สองร้อย คนซึ่งมีผู้ประกอบการเคเบิลส่งบุคลากรเข้าร่วมงานนี้เป็นจำนวนมาก และวิทยากรจากสื่อชั้นนำก็ได้มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ ความรู้ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอลงกรณ์เหมือนดาว บรรยายเรื่องการคิดประเด็นข่าวและการผลิตสื่อโทรทัศน์ ทางด้านกิตติสิงหาปัดผู้ประกาศข่าวจากรายการข่าวสามมิติ ได้มาให้คำแนะนำเรื่องเทคนิคการลงเสียงบรรยาย การเป็นพิธีกร รวมไปถึงวิทยากรมืออาชีพอีกหลายท่าน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้พัฒนาศักยภาพ และทักษะความรู้ด้านเทคนิคการนำเสนอ อันนำไปสู่รูปแบบรายการและข่าว ก่อให้เกิดผลงานอันเป็นประโยชน์ในการสื่อสาร สร้างทัศนคติและพฤติกรรมสร้างเสริมสุขภาพให้กับประชาชนในท้องถิ่น
หลักของการทำข่าว ถ้าจะข่าวภัยพิบัติก็ต้องเร็วเพียงพอ บอกผลกระทบกับผู้ชมเพียงพอนะครับ แล้วก็ให้ทันสถานการณ์เตือนคนให้ทันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจะทำข่าวเบาๆข่าวที่เป็นเชิงความรู้เราก็ต้องทำให้เข้าใจง่ายๆน่าสนใจคือคำว่าข่าวให้น่าสนใจเนี่ยหลักการข่าวที่ดีเนี่ย มันก็เหมือนกับทฤษฎีซึ่งเราเรียนมานั่นแหละคือข่าวต้องเที่ยงธรรมเป็นกลางตรงไปตรงมาใช่ไหมครับแต่นั่นมันเป็นหลักการอ่ะมันก็ผมว่าคนก็รู้อยู่แล้วแต่เมื่อเรามาทำงานจริงเนี่ยข่าวที่ดีข่าวโทรทัศน์ที่ดีก็คือเราใช้ศาสตร์และศิลป์ของโทรทัศน์ให้เต็มรูปแบบถ่ายภาพให้สวยตัดต่อให้ดี นำเสนอให้ดีตั้งแต่การผลิตจนกระทั่งมาถึงหน้าจอนี่คือหลักของการทำข่าวโทรทัศน์ที่ดีครับ
ขณะที่มนตรีอุดมพงษ์ผู้สื่อข่าวจากรายการข่าวสามมิติได้ให้คำแนะนำในเรื่องของเทคนิคการทำข่าวทั้งเทคนิคการเปิดเรื่องให้น่าสนใจเทคนิคการทำข่าวสืบสวนรวมไปถึงเทคนิคการสร้างประเด็นข่าวและการสร้างความจดจำในข่าวต้องมีข่าวสารที่ดีที่เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประวีณมัยบ่ายคล้อยหัวหน้าผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ก็ได้ให้คำแนะนำถึงเรื่องเทคโนโลยีในวันนี้กับการทำข่าวที่กำลังจะเปลี่ยนไปโลกโลกาภิวัตน์ของเทคโนโลยีการสื่อสารที่มีทุนนิยมเป็นตัวขับเคลื่อนประเทศไทยจะกลายเป็นตลาดของสินค้าไอทีโลกทำให้คนรุ่นใหม่มีพฤติกรรมการใช้สื่อรูปแบบใหม่ในสังคมนักสื่อสารมวลชนจึงจำเป็นต้องปรับตัวให้ทันกับยุคสมัยและเหตุการณ์ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภค
คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า Social Network มันจะมีสิ่งที่ เปลี่ยนการทำงานของนักข่าวไปในแง่ของ Social Media เนี่ยมันจะรวดเร็วแล้วก็สามารถเข้าถึงคนจำนวนมากได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ Social Media อย่างน้อยๆในแง่ของการหาข้อมูล เราเป็นนักข่าวที่อยู่ใน ยุคที่โชคดีมากที่มันมีข้อมูลอาจจะโชคร้ายในแง่ที่ข้อมูลนั้นเนี่ยมันท่วมท้นมหาศาลนะคะนักข่าวก็ต้องเลือกหยิบข้อมูลที่เป็นประโยชน์แต่ว่าถ้าเราเลือกดูใน Social Media อย่าง Twitter หรือว่า Facebook หรือว่าแอปพลิเคชันบางอย่างที่รวบรวมข่าวให้เราแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าถึงข่าวที่หลากหลายแล้วก็ได้รู้จักแหล่งข่าวที่เขาเข้ามาแชร์ที่มา follow หรือว่าที่เขามามีความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ใน Social Media เนี่ยอันเนี้ยอันหนึ่งแล้วนะคะกับสองคือในแง่ของการที่เราจะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของเราเมื่อก่อนเนี่ยนักข่าวก็ต้องเอาข่าวไปลงหนังสือพิมพ์มีต้นทุนหรือว่าเอาไปลงตามสื่อวิทยุหรือว่าทีวีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนที่ดู Social Media หรือว่ามาใช้ Social Media มันมีเยอะมากแล้วก็มันมีช่องทางทำให้เราเผยแพร่ เนื้อหาของเราได้โดยที่ต้นทุนก็น้อยแล้วก็ทำได้ง่ายมากก็คือเราอาจจะ ทวิตข้อความของเราใน Twitter อันนี้ถ้าเราเนื้อหาเราดีจริงเนี่ยคนก็จะมา follow เราเยอะขึ้นเรื่อยๆอันนี้หนึ่งแล้วหรือถ้าเราเป็นข้อมูลแบบมัลติมีเดียเราก็สามารถจะโพสต์ข้อความของเราใน YouTube ก็ได้แล้วถ้าข้อมูลของเราดีเนี่ยคนก็จะเข้ามาดู viewer เนี่ยเป็นล้านคนได้แน่นอนนะคะที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะสร้างเครือข่ายให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่าง Twitter เนี่ยมันสามารถมีเพื่อนได้ไม่จำกัดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนแล้วก็ทำให้เราเข้าถึงคนแหล่งข่าวหรือว่าจะเผยแพร่ข้อมูลได้ง่ายรวดเร็วแล้วก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ
ตลอด สาม วันของการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพและทักษะด้านการผลิตข่าวและผลิตรายการเชิงสาระ ภายใต้โครงการคนสร้างสื่อสื่อสร้างสุข ผู้เข้าร่วมการอบรมจากผู้ประกอบการเคเบิลทั่วประเทศไทย ได้รับความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติงานจริง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมการอบรมได้รับกลเม็ดการผลิตรายการข่าวเคเบิลทีวีในรูปแบบใหม่ ให้น่าสนใจในแบบมืออาชีพ
ครั้งนี้เราบอกเอ้ยตรงนั้นเราเราเด็กๆค่อนข้างจะได้รับมาพอสมควรเราปีนี้ขอแตกต่างหน่อยปีนี้อัดเรื่องการปฏิบัติเลยคุณต้องทำข่าวหนึ่งชิ้นให้เป็น คุณอย่าหวังคุณทำรายการหนึ่งรายการดีให้ได้ถ้าคุณทำข่าวแค่ข่าวเดียวดีไม่ได้ เราก็เลยคิดว่า เนี่ยสองสามวันเนี่ยสอนให้คนทำข่าวหนึ่งข่าวดีพอ สอนให้คิดก่อนคิดประเด็นเสร็จแล้วสอนว่าเอาแล้วคิดประเด็นจะลงไปทำข่าวทำไงให้มันดีคิดว่าลงไปจะเจอภาพอะไรบ้างเสร็จแล้วกลับมาจะผลิตยังไงบ้างผลิตเสร็จแล้วจะนำเสนอยังไงให้มีผลกับท้องถิ่นเรา เคเบิลเมื่อรับความรู้ไปก็ไปพัฒนาท้องถิ่นเราสื่อในตัวพัฒนาท้องถิ่น พวกพี่อยู่กรุงเทพพัฒนาไม่ได้ทั้งประเทศหรอก แต่ว่าท้องถิ่นเนี่ยเคเบิลเมื่อกลับไปจันทบุรีอย่างน้องกลับไปจันทบุรีก็เอาความรู้ที่พี่ให้ไปไปลองทำลองผิดลองถูกดูเดี๋ยวก็เก่งพอเก่งเสร็จคำว่าเก่งนี้คือว่ามันนอกจากการระบบการผลิตเก่งแล้วเนี่ยมันจะมีมุมมองที่เก่งจะเห็นแล้วนี่คือข่าวและข่าวที่จะช่วยชุมชนเราได้ยังไงข่าวที่จะช่วย คุณยายแก่คนนี้ได้ยังไงข่าวที่จะช่วย ฟาร์มสุกรยังไงฟาร์มวัวยังไงมันจะช่วยได้หมด มันไม่แต่เรื่องเลวร้ายเรื่องลบเราก็นำเสนอได้สุดท้ายมันจะสร้างสังคมให้สุขได้เรื่องลบไปตีคนจะมาแก้ไขปัญหาเรื่องสุขเราก็ส่งเสริมเรื่องคนดีเราส่งเสริมสุดท้ายเนี่ยสื่อเนี่ยตัวสำคัญ หนึ่งเคเบิลหรือว่าสิบเคเบิลสามเคเบิลหนึ่งจังหวัดเนี่ยก็ร่วมมาสร้างจังหวัดให้ดีเจ็ดเจ็ดจังหวัดเนี่ยทุกเคเบิลร่วมกันก็ค่อยๆดีขึ้นประเทศก็จะดีเองเพราะฉะนั้นสสสกับสมาคมเคเบิลทีวีเขาหวังอย่างนี้เขาหวังว่า ปั้นนักข่าวให้เก่งคิดให้เป็นแล้วกลับไปพัฒนาจังหวัดโดยใช้สื่อตรงนี้ หวังตรงนี้ ปลูกพืชหวังตรงนี้แน่นอนว่าต้องหวังผลตรงนี้ว่าแล้วเชื่อว่าสำเร็จพี่เชื่อว่าปีหนึ่งไม่เก่งเดี๋ยวสองปีก็เก่ง ไม่เก่งเดี๋ยวกลับมาซ้อมใหม่ นะครับ
สำหรับโครงการคนสร้างสื่อสื่อสร้างสุขครั้งที่หนึ่ง การอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพและทักษะด้านเทคนิคการทำข่าว และทักษะด้านเทคนิคของทีมผู้ผลิตข่าวและผลิตรายการเชิงสาระที่มหาวิทยาลัยรังสิตในครั้งนี้ ผู้เข้ารับการอบรมได้พัฒนาศักยภาพและทักษะความรู้ทางด้านเทคนิคการนำเสนอ อันจะนำไปสู่รูปแบบรายการและข่าวเกิดกลุ่มนักผลิตสื่อท้องถิ่นที่มีศักยภาพและมีความเข้าใจในการผลิตข่าวสื่อท้องถิ่นที่มีคุณภาพ ด้านการสร้างเสริมสุขภาพให้กับประชาชนท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างสื่อต้นแบบของรายการโทรทัศน์สร้างสรรค์และผลิตสื่อที่ดีในท้องถิ่นของตนเอง
ครับรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลชนะเลิศครับได้แก่รางวัลที่มีชื่อว่า พระอินเดียครับ ได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นบาทแสดงความยินดีด้วยครับกับรางวัลที่หนึ่ง
แล้วเหรอ